สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนายนายนาย
ก่อนจ่วยทำมาหากินเนาะกะ อ้าวแล้วครับช่วงนี้ฝนฟ้าตกพายุเข้า เขาเลยมาหู้จะไปตั้งใด ก็ต้องทำกับข้าวกันก่อนช่วงนี้ ซึ่งก็บ่ค่อยมีอย่างกินเนี่ยช่วงนี้ก่อนนะครับหมูจะเอาอย่างมากินกันเลยเอา ซื้อจีนมาซ่าให้หน่อยนะครับ <laughs> ซ่าจีน
ซาจิน อาหารรัก
เออ
ฝนตกทำไปไหนได้
ฝนมันตกช่วงนี้นะครับว่าจะออกปลาลาดอยกันเข้าดอยกันก็บ่ได้ไปนะครับอืมใส่เบ็ดใส่กั้ง อ่าเดี๋ยวปู่เชียงรายจะทำแล้ววันนี้ส้าจิ้นเอาแบบเด็ด
ใครอะ
ๆ
เอาไปแดงกี้ไง
นี่มีดีขวดเลยครับยังซื้อลูกเจียงไฮ้มา ปู่เชียงรายชำแหละกัน เวลาแหล่เนื้อนะครับพยายามที่มันเอ็นมันติดนะครับต้องเอาออก เวลาเกี่ยวมันเกี่ยวยาก
เคี่ยวแบบนี้ตีเข้าโกอย่างเดียว
อ่า ชำแหละเอาเอ็นมันออกเอาเฉพาะเนื้อนะครับมันจะได้กินลำๆ
ก็ แต่ละคนเคี่ยวดีทั้งนั้น
เสร็จเรา
เออเออนะครับ เมนู
มีดก็สิ
ทางเหนือเขานะครับชอบกินส้าจิ้นกัน ยังหวานนะเนาะ ดีดีละกินผักน้อย <laughs> ปู่เชียงรายก็เปลี่ยนหลังคาใหม่เลยหน้าตารอเราเอาการเหมือนกัน
ไฟบังคับครับไฟบังคับ
<laughs> ก่อนเนาะ ก่อนก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันหลังคา
มาเมื่อกี้นี่ครับ
<laughs>
ตาเอาใส่อัน
อืม
อันนั้น
ไม่ต้องเรียนนะ
เอ้ย
ตะเลียน
ตาไปตะเลียน <laughs> เอาละครับปู่เชียงราย แล้วจะหั่นขนาดไหนอ่ะหั่นบางๆ
ได้ยินนะถ้ามากับรถเครื่องวะรถอีแตน
หมู หมู
อืม
วะ
หมูมันหลายเอาได้ยังไงบ่ใครเดี๋ยวอัน
เดี๋ยวไอ้มนต์กลับมากินข้าวได้แล้ว
นี่บ่ นี่บ่
เออชิ้นประมาณนี้เนี่ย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 เหมาะนี่
ยังไง
ยี่กับหมอเออ
อืม น้อยล่ำกับอืม
ถ้ามันนักล่ำเหรอจิ้มจุ่มด้วยก็ได้
เออได้กะเดี๋ยวจุด้วยเนาะ
ก็สับอย่างอย่างไม่นี่
อืม เดี๋ยวจุด้วยนะครับ เด็ด นะครับ
ไม่ใส่
เออนั่นละ อืมยาวไปกับปู
เฮียเฮีย
อันนะกะ
ยาว
มาขาวเนี่ย
เออเอา
เดี๋ยวโอนกันแล้วโหลด
เนี่ยเอาบางๆเลย เออครับ
พอเลิศเสียหน่อยกันเนาะซ่าเนาะ
เออ <laughs> เนาะเออนะครับ พอนานรถมาหุมมาเอวนี่นะครับม่วนดี
อันนั้นอันนั้นหมอ
นี่นะ ยังยังขึ้นเนาะ
แก้หลังแก้เอวมันแรงมา
ขึ้นละจับไปดิ
อืม เนาะเฮ้ยที่ยัง
หั่นไปเรื่อยๆโอ้นี่ก็เป็นตับตับ แป้งน้ำพริกจุให้หน่อยเนอะ เชียงรายอืม
เกี่ยว
ครับจิ้นหม้อไอ้ผลข้ามเจ้านี่
เออเนาะเฮ้ย
ครับ จิ้นวัวนะครับนี่น่ะ
มึงน่ะคนในหมดอ่ะ
ซื้อชิ้นมากับธรรมดานะครับเครื่องในมันจะได้น้อยไปน้อย
เออผมจะหูเน่ารู้ อยุธยามันเป็นนั่นนั่นเนาะ
น้อยน้อย
มันเป็นคนนั่นนั่นน่ะ เขาว่ามันเป็นนั่น
อืมอย่างนั้น เนี่ยคะน้านี่เดี๋ยวเขาจะเอาไปลวกสะดุ้งน้ำให้น้อยนะครับอืม
แค่เป็นนั่นแหละ เป็นเสื้อสายแค่แค่นั้นแหละ
ถ้าคิดเดียวกับตับเนี่ยเขาหมดต้องลวกละ
เขากินกัน
ซดมันหมดผู
แต่งมันจะมาเศร้า
จี้จุ่มมันต้องตีน
อืม
โมงกินมาได้
ใหญ่
โอ้นั่งกินเหล้าคนเดียว
โอ้ นี่จะเอาจุ
ลาย
ตีนคือๆโอ้ เออนั่นน่ะนี่
เกี่ยวแป้ก็เกี่ยวดี
อืม
นี่มันอะไรหรอก
อืมครับ รอยจุต้องแบบนี้นะครับแต่ซาเนี่ยต้องเอาบางๆหน่อยครับ
เต๋า
หืม
เดี๋ยวแซ่ไปขอถึงขยะ
บางคนก็ไปทำแบบลูกเต๋า
คนหมดได้กินมาเที่ยวแน่
เอาลูกเต่าบ่
หืม
น้ำลายตก
ลูกเต่าบ่คือเดียว
อันเนี้ยบางๆเนี่ยมันเคี่ยวง่าย
แซ่ไปเลย
ลูกเต่าว่าคือเดียว
เออเดี๋ยวมาดูสูตรพริก
ลูกเต่าว่าคือเดียว
จุ
แชร์ไปห้ามของแชร์ไปนี่ของเดียวเขาถึงกระท่องแม่
ของปูเชียงราย ตรงผมไม่เออ
หมอหน้าเนี่ย เอาละดายันเอาละยากะ
กนนกกนเข้าด้วยนะปูก็
อ๋อ
ไฟ
มันเข้ม
ไฟมาได้ห้ามโกนหนวดสั่งไว้ละตัดให้กับผมห้ามโกนหนวดโดนบังคับไฟบังคับ
เออ เออ เออเหมาะ
อย่างเดียวผม
เออคำสั่งนี้มาจากเชียงใหม่เลยแหละตัดผมนี่
คำสั่งมาจากเชียงใหม่
โอ้โหซาไว้ผมยาวเป็นสิบปี
สองปีอะ
<laughs> สองปีก็เออ
ผมไปเล่มอ่ะโดนคำสั่งไง
เออครับ
คุณแม่ไม่ปลื้ม
เออนะครับ เนี่ยได้หมดอะครอบความหัก ระวังตาบอดแล้วกัน
ระวังตามบอดเลยเลย
<laughs> ไปกับไปกับจิกหัวผูก
มือหูมันตายได้อย่างปอดโอ้โหมันผีหลอกก็ข้างเก่งๆเอามืดกอ
วาง โอ้นี่ครับ
อันนั้นน่ะมัน
มืด
ซอยจุ
จะแบบสะดุ้งดี
วันนี้เขาจะชิมวาซาบิด้วยเด้อสูตรซิกพริก
มันซินไหมอ่ะคู่ข้างคู่ข้าง
โอ
ลาบน้องพอล้
ไอ้
แต่ลุงเด่น
เจอ
เหมือนเหมือนไอ้ขวานี่มัน
ปัญญาละ
ไอ้อย่างนี้ฮะ
จี้จุ่ม
เอานี่
อย่างน่ะวิ่งอย่างโอ้เสียนใส่โอ
เนี่ย
ยิ้มมาได้
้
ผีให้เข้าบ้านคนอย่าให้เข้าป่าปด
โอ้หน้ายัง ลื้นยักลื้นงัวได้เป็นตัว
กินทิพย์มาได้อะ
อ้าวปู่เชียงรายทำน้ำจิ้มหน่อยดูหน่อยครับ จิ้มจุจะได้เพียมได้น้อยไปน้อยนะครับ
อ้วนมาแล้วเฮ้ย
น้ำเดือดลมบลำ
อันนี้เราจะลวกให้น้อยผ้าขี้ริ้วเออมาใช่อย่างก็ คะน้ามัน
กันนะ
ครับ
ผีให้เข้าบ้านคนให้เข้าป่า
ผ้าประหยัดให้หน่อย
ฮะ
นี่นะครับแล้วเราไปซอยใส่อันซ่า
โอ้โหมันก็เหมือน
รถข้างนะ
แบบลวกมันจะเหนียว
พูดไปหนักอ่ะ
มีส่วนเพี้ยนะครับมันต้องมาจุ่มน้ำห้อนด้วย
ไปจันเขาอ่ะ
อืมนะครับเทคนิค เดี๋ยวจะต้องไปกองกันนะครับเพราะว่ากลัวมันจะเป็นหินเป็นทราย
ก้อนเก็ตมาตัวกี้นี่
ฮะ
คือน้ำมันหนักมาก
หูแบงหูเสือ
ทีมงานเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับเนอะ
สอบเปื่อยเดี๋ยวก่อนนี้เข้าเข้า
เพี้ย มากองให้น้อยนะครับ ต้มแล้วมากอง กันหินกันทราย
โอ้ทาน
ก็ไปไหนมันหัวม่วงกันยอดที่ของเนี้ย
ขนาดก็ไปหม่วงเลยนั่งเล่นนั่งเล่นไพ่มา
<laughs> ดอก
มีเลยมั้ย
ออกสื่อไง <laughs> เอาเดี๋ยววันนั้น
ร้อยฝ่ายเนาะกู
ทุกไส้
จุกันมั้งโอ้นี่วันนั้นจะจุแล้วเนอะ
เอาแกนน้อยเอามาอย่าง
เออโอ้
ครับ
เป็นไง
หมอขนาด
โอ้
ไปอ่ะเป็นร้อย
นี่นะ
ไอ้ยาฆ่าเจือดเลยอืม
นี่ได้ตะเสือมันซื้อสองร้อยห้าสิบก่อน
อืม
เกินโลไป
มีงูพันน่ะนะงูจนน่ะนะ
ฮะ
เกิงโลปลายเกือบสองโลเกือบเกือบ
อ๋อ
เพราะอ่ะนะหลาน
เกือบเกือบเจ็ดขีด
เยี่ยมนี่ค่ะ เออ
เยี่ยมจริง
เหรอเหรอเออนี่นะครับ เชียงรายกำลังปรุงอยู่ พริกจุ เอาแล้ว
ๆเอาละ
แน่นอนอะ <laughs> นี่นะมันต้องบอกหัว <laughs> ขนาดฝนตกก็ปิ๊กแล้วเนาะโอ้นานก็แตะขวาว่านู่นนี่แล้ว <laughs> โอ้
ของพยายามติด
วันพญาวันมาเอากระถานเถอะปนาน
ใส่น้ำจิ้มเหรอ
เอออุ้นเล่นปนานกันนะครับ
ได้แน่รอบนี้นะ
เพิ่นมาเอวหาตลอดนะครับ แก้มกัน กินด้วยกันมันแรงมาแค่จะแวะกำเดียวนะมาอยู่เมินมาได้ นะครับเข้าใจอยู่
เหลือเหลือไอ้บุญเมียนายกันเลยนะเหลือไอ้บุญกว่าเมียกันนะ
พูดกูเมียได้เหมือน
เหลือไม่มีกันไอ้ในสิบห้าที่หายไป
เออ พ่อมาได้ป้ากับเขาแล้วช่วงนี้นะ
วางนี้โดนเขาทันบนอยู่มาได้
เนี่ยไปตั้งนกควักแล้วนะ ตั้งประตู ไม่รู้
อืม
ไหนทานนะ
นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อค่ะ
ปิ้งเลยปิ้งปิ้งเอาแบบน้ำตกอ่ะ เมนูต่อไปนะครับผ้าบัดแต่ง นี่ใส่วาซาบิมันร้องหมดแล้วก่อนเปิดวางร้องก็พอ ก่อนยกหรือยังข้าเจื้อ
ยกละ
อันนี้อุลของไหว ฮะ ใส่กะ
ใส่อ่ะ
เอาใส่มาจิ้มหมดแล้วจุ โหแล้วก็โผ
นี่นี่นี่หมดเลย
ไหน
เอ๊ะ
เหลือแล้วหมดละ
เกม
เออ
กลางอยู่นั่นน่ะ
ใส่มา
เอาเอาละเออ
จุจุเหรอ โอ้เสียนใส่นี่ตื้อมาไข่ออกสื่อได้นะครับ อาย
ดูดกันเนาะ
คิวน้อยเดียว
เป็นว่าเพ่
โป๊ะโป๊ะเออ
หลับหมูใส่ดีอยู่เข้า
อ่า
ลูกอาเสา ลูกอาเสา หลับหมูใส่ดีมั้ยละ
มาใครจะลองสกูตได้มาบอกมา
ก็มีนะลาบลาบหมูใส่ดีป่ะนะอันหมูมีดีไหมอย่างนะ
นี่
เอาหลับหมูใส่ดี
เออซิมาสวีนี่จุเลย อืม ยิ้มกระมอก
มาถึงหน่อย
ฮะอ่าโตถึงวาซาบิถึงดีใส่หมด น้ำเพี้ยน้ำเพื่อใส่ไปเลย
ไอ้ชอบขนาด
นี่
โอ้ยกเรางามเลยครับ
นอนแล้ว
อ่าขอจิ้ม จิ้มด้วยกัน อันนี้เป็นวาซาบิกับพริกลาบ
ใช้เพี้ยหน่อย
นี่คือวันที่สิบแปดครับผม เรา
อุ้ย
กินได้อยู่ น้ำแม่แบม นี่ยำจูน ขอตับเลย ตับเกลือมันมันน้อยนะครับ
ของเคียมมั้ง
ไอ้บอลอยู่ไหนนี่ต้องตก
อืมนี่ก็ล้ำได้แหม
ที่นี่ ตอน ไม่เกี่ยวที่ร้อยไม่เยอะ
สุดยอด <laughs> จิ้มวาซาบิเหรอเหรอ
แล้ว
ฮะ
กินย่างกินกินย่างกินดิบไปได้
อ๋อ อืม
ขยะ
อืม
ลำเด้อห่อน
อืม
โดยเห็นห่อนเลย
น้ำแม่แม่เนาะ
เที่ยว
<laughs> กาเจือได้กาป่ออืม
ติดตั้งแล้ว
โอ้ อืมเป็นนี่เป็นลำ
นะ
ติดตั้งแล้ว
หมักวาซาบิเฮ้อเนี่ยนะ
ปิดจะได้เปิดออกอ่ะ
ติดตั้งไงมันนะตั้งบัดเหนียวแน่
อืม
ปิดแล้ว เดี๋ยวกับบดบดบดกันมาเดี๋ยวนี้มาเด้อ
อืม
แล้วหัวเสียว
พริกจุนี่ใส่เลือดไปเห็นน้องไง
มันคุดนะ
เนาะ
เอาออกแล้วมาเดี๋ยวนี้เปิดกว้างมา
เอาปูเสียงลายซ่าเลยกูนี่
เจ้าไม่พอได้เต็มไม่ได้ปัดอะไร
กินไก่
ฮะ
แก่เลือดเลย
อ๋อนี่เอาเลือดไปแจ่ไปก่อน
กินกลางซ้ายโดนน้ำเติม
ไอ้จิ้นมันไก่ออกแหละ
อืมกินคุย
โอ้นะครับส่วนเลือดก้อนเราจะหลับใส่
แหลม
บดิบดิกินละกำ
ปากหมู
ฮะ
กว้าง
ปิดแล้ว
อ้าวเฮ้ยเลือดก้อนก็หลับใส่กะ อืม เด็ดสุดเด็ด
ผมเห็น
เดี๋ยวหลังเราอย่ามาโป๊กใส่ไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราบึ้มบั่มแตกคนคนนั้นน่ะ
ฝนตกนะครับตรงนี้
เอากองนั้นเอาขึ้นย้อมอ่ะกองห่อหนึ่งห่อย้อม
นะครับ โอ้ฝนตกขนาดนัก
เดี๋ยวหลังหลัง
เครื่องใส่ส้าจิ้นกับหมูมีอย่างนักนะครับ
ดีมาถึงก่อนน้อยเด้อนี่
ตะไคร้ซอย หอมแดงซอยนะครับ
เยอะมาขายตั้งนี่ไง
นี่เราจะซอยพริกขี้หนูใส่ตัว อ่านี่ครับใส่ส้าจิ้น รับรองเด็ด โอ้ยโอ้ยทำไรจุ
ไอ้ ไงก็รู้แก
ส้าจิ้นสูตรนี่ก็ต้องอัน
ผมแล้วอะไปแล้ว ให้หลานเนี่ย
แนะนำมือใส่หอมแดงนักๆนะครับเวลากินมันจะหวาน
มันกี่บาท นี่ได้อยู่สองแสน
อืม เมนูฝนตก เพียบ เออนี่ซอยพริกขี้หนูใส่ตัวใส่
ตามเขาบอกเลขสามสามเจ็ดเนี่ย
พริกดองเขาก็มีเนอะนะครับเดี๋ยวนี้ดองพริกไว้ละ
เจ็ด
เขาบอกเลขสามสามเจ็ด เอาสามสองเจ็ดเนี่ย
แม่กับแม่แต่ได้
โอ้
ไป แม่หลานแม่หลาน
กากลุกแล้ว ของหลานครับไม่รู้หลานก็ไข่ปั้นเนื้อปั้น
รู้ตัวนั้นรู้เลยอ่ะในโกงอ่ะ โอ้
มาแล้วกะ
ปั้นแล้วน่าขอได้ มาตังค์เนื้อปั้นน่าขอเอาเอาห้าร้อย
ไปได้ไหน
ส่งเขานะปั้นน้าได้หรือเปล่า
นะครับเลือดก้อน
เออใช้ไปปุ่น
หลังโรงพักกันนะ
มันใช้ปุ่นไง
ไปหมดอ่ะชอบกิน
ก้อนในบีบให้มันเละๆนะครับน้ำอันก็ต้องเอาหลับนะครับ
วันนั้นติดตามไปหันอยู่ในโกงนะ
ซื้อไม่ก็ซื้อไม่มาสองสองสองตัว ทำแต่ซื้อมาตัว อาจจะเขาหนึ่งเจ็ดนะ
เออ
นั่นเนาะ
บ้านคนใน บุเรนก็
ห้าล้านอยู่เลยว่ะ
โอ้นะครับเลือด
หน้าล้านเนาะ
ก้อนไปเลย เมนูวันหยุดเมนูแต่วันหยุดเมนูฝนตก
บอกให้เนาะ แจกบ้าน
วันนี้วันฝนตก
ตัวตะกร้าเนาะ
<laughs> งูจะไปไหนกันทีมงานเขาซาจิ้งกินกันดีกว่านะครับ
ถ้าถ้าเป็น
เรื่องลาบเรื่องซ่าต้องยกมือปรมาจารย์แขนซ้ายลายมังกรเนาะ
สามสีนะเนี่ย
ฮะ
สามน้อยเนี่ย
เอาใส่ซ้ำมาเนาะมันโกนยากเนาะ
เนี่ยครับ
แน่น
ตามบนมาเลย
แขนซ้ายลายมังกรเขาจัดการ ใส่พริกลาบนะครับเนอที่แรกว่าจะตำน้ำพริกให้พอ ไปมามาฝนมันตกนะครับ
บ้าไหมครับ
เผ็ดเนาะเผ็ด
เลย
เออนี่กา
บ้าน
อ้าวตามไปด้วยเพ
ว่าไหนมา
นี่คนอ่ะ ฟองอ่ะ
กองละกองละอืม
ไปนะสู
ไปเขียนแล้วนะนี่เกมเหรอ
อืม
ไปเขียนแล้วนะนี่เกม
ตามไปด้วยผงนัว
โอ้
ผงชูรสครับ พอประมาณ เดี๋ยวใส่ไม่รู้หน่อย
ไปสองคนเพื่อนกัน
ฮะเออต้องด้วยช่วยกันช่วยกันเนี่ยฝนตก
นี่เกม นี่เกม
เออเกลือจะไปใส่นักนะครับเพราะว่าดีขวดเนี่ยมันออกรสเค็มๆแล้วนะครับถ้าไข่มันมีดี ดีธรรมชาติใช่ดีขวด
เป็นโลกเปียกดีหมด
อืม
ครับผม
หมดแล้วเนี่ย
เอาน้ำใส่เพื่อให้เกลือกับผงชูรสมันละลายก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ เนื้อ นี่เป็นเนื้อวัวเครื่องใน ลงไปละ โอ้โห กินมาได้กัน
เกมอ่ะ
ต้องหมดไก่
ถ้าเลยสดๆเลยมันจะแดงอ่ะ
เนาะ คนพริกกับเนื้อมันเข้ากันดีๆอ่ะ เสิร์ฟสอบกินขมเนอะอืม
มาผม มาผม
อืม
ผมก็อยู่เพียงควรนะ
ผมตายเมาเรื่องนี่อ่ะ
โอ้เนี่ย
ถ้าบอกผมกับมาล้ำมันเนาะ
แม่นเออ
ผมตายเมาเรื่องอ่ะนะ
ถ้าหมกขมกับบัลลัมนะครับ เออเอาอันพริกดองครับมันเป็นการดองเข้ามาเนาะ นี่นะครับ
จิ้มลาบอ่ะ
กระเทียม พริกขี้หนูซอย
นี่เรียนลาบสารพัด
อันนั้นหอมขาวนะครับเออมานะนี่เออนะ
หอมมากอะ
เอาไปไหน
หอมแดงนะครับ หอมแดงตะไคร้ซอยอ่ากว่าพริกนะครับ
เ
ฝนมันตก
ใส่พริกเลย ก็อย่าตั้งนะ พริกดอง
พักไผ่หรือพักแพ้วบะไซเนาะตาเนาะตาเซอร์ว่ามันจะส้มนะครับอืม นี่ตัวคนร้ายกับหั่นนั้น หั่นพวกชี เอาล่ะครับนี่สุดยอด ใส่เลยต้นหอมผักชี
เอาดอกฟ้ามา เม็ดดอก
ราคาอยู่ฮะเนาะ
นี่อยู่
หัวน้อยเนาะ
ดูเอาร้องมาดู
เออ โอ้
มะเขือ
เรียกว่าไงก็
แต่ตกว่าฝน
เฮ้ยนะ
ป่าขึ้นก็เนี่ยจ้ะ อ่าเดี๋ยวจะมาจิ้มกันพอแล้วนะครับ
เนื้อไหม
โอ้ฝนตกหนักแต่นะครับ
เนาะ เรื่องอะไรวะ
เขาก็ยังบดถอยสู้กันต่อไป
ไปไหนมาได้
เออเรื่องลาบเรื่องลู่สู้บดถอยนะครับเออ ป่าครับ ปลาที่
ก่อนขอเข้าแล้วก่อน
เนี่ยไม่เชื่อทุกคนเลย
อ้าวไม่ต้องถาม อืมเข้าผมต้อง โอ้นี่พริกดอง
พร้อมตัวเสร็จครับ
เออเหมาะขนาด
เอง
ตาไปหาได้
ไปละผมยังมา
เอาตา
นะ
จิ้มหรือยัง
เออ
เออตาว่าจิ้มละครับเอาก่อนเปิ้ลวางเฮ้ยจิ้มกันหลายๆคนเอา
เออใครไปชนะนอชนะ
นี่ ฆ่าเชื้อก่อน
โอ้เงินหมื่นกัน
มือขึ้นหนอ
เรางามเนี่ย ต้องห่วง
แล้วก็
ทีมงานนี่
นี่กับทีมงานกันเลย
นะ
โอ้ไก่ไปชนะเลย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 
เออนี่ ไอ้พริกดอง
พริกดองครับ
โทรไปเซลเลย
ดอกคาดอง
ดอกคา
ครับ เม็ดคา
ชนะแต่ว้ากันนะรถแต่ว้า
อืม นี่ว่ะ
<laughs> ลองอ่ะ ทำเต้
ไป
ลืมออกไลน์แล้วลืมออกไลน์แล้ว
จริง
ดอกคาหน่วยคานี่มันธรรมดานะครับนี่คือแก้นได้นะอืม
สุดยอด
ครับผม เอาหูเชียงรายค่าเจือเลยก่ะ อืมเอ็กไหมเนาะจิ้มน้องไหน อืม
เดี๋ยวกินแล้วแบบนี้
น้ำท่วมเมืองน่านนะเป็นห่วงครับเนี่ยนี่
เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องลูกพี่เหรอ
เออ
อันนู้นคาแล้วเนอะ
อืม หูเชียงรายนี่
พริกตัวแกน
สรรสร้าง
เออเอาหมดกันแหล่แหล่แจ๊ะออกมาแล้วเอาย่าง เอาผ้าเลย
เดี๋ยวก่อนเอามา ให้คลิปนี้ก่อนใส่
เดี๋ยวจะทายอยู่
อืมถ่ายก่อน อืม ทีมงานนี่รับรองพักไม่ต้องถามหา <laughs> เอาแต่กินพักกันสักเถื่อ
เรื่องลาบมันก็จะเสิร์ฟครับ
เออเนาะ
ขมมากขม
เออ
ทานครับเนาะ
อืม เออรับรองเห็นสายลายมังกรเนาะ เจ้าของวลีเสิร์ชลาบขมนะครับ
ไม่ได้เหรอพี่
ฆ่าเชือกก่อน อ่ะโอ้ยแก้วอืม
เหมือนจะได้หา
กินด้วยคา
อ๋อกินหน่วยข้างที่อ่าอ่าละ
ลูกโดดอ่ะ ลูกโดด
ข้ามมัน
ที่สองอ่ะ
ปนอย่างอย่างอย่างเฮ็ด
กำยังไง
เขาใหญ่เบา ทำเขาใหญ่
พริกตามพริกละ
รวมรสของความเผ็ด
บอกเอา
โตถึงพริกแดงหน่อย พริกดอง ดอกคา
เดี๋ยว อย่าเพิ่งหนาว
อืมแต่ก็รับสุดยอด
บอกเอาพริกซุกใส่
ผ่านครับอืม โอ้อันนี้ก็สุดยอดแล้วตาย เพราะคือเฮกหลาบเนี่ยเปิ่นใส่เครื่องมาหมดเครื่องเทศบักแคน แต่ว่าถ้าจะให้มันหอมน้อยเขาก็ใส่เพิ่มเห็นก็ได้นะครับมันก็แบบเป็นอย่าง
จะแป้งเลยเด้อ
นี่แหละครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงานก็ได้เอา
โอ้ใส่ มันมันเตียวว่าคนที่เป็นหมมักบ่แทน
สูตร ซาจิ้น กินเจียงหายสูตรตะเสิร์ตลาบขมมาฝากนะครับ สุดยอด กับข้าวเห็นหน่อย
อร่อยมาก
แต่แต่ ทีมงานนี่บอกค่อยเน้นเข้าตัวไหน <laughs> พักก็ยังมีฝนมันตกมันได้เก็บ
ข้าวแรงผมได้กินอ้วนอ้วน
<laughs> ครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาชมเข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์เพื่อกำลังใจทีมงานเราด้วยดีตลอดมานะครับ
นี่เราบ้านบ้านบ้านหลวงเคย
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด คนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามนะครับหรือกด subscribe ให้ตัวนะครับ
โอ้ยบ้านผมเป็นเนี่ย
ครับ
นี่ไง
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
<laughs> เออฝากกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ